โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญศรีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้า คนรักมากมาย ชีวิตลูกแย่ เลยมาวัดบ้านแค่วันนี้พ่อกวยช่วยลูกทีอยากจะมีชื่อเสียงเหมือนเขา ทำงานหลายปียังไม่พ้นจากความปวดร้าวพ่อช่วยบรรเทา ความทุกข์ในใจลูกที วอนพ่อกวยช่วยดล ให้คนรักคนเมตตามีวาสนา โด่งดังกับเขา สักที ให้มีเงินมีทองมาหล่อเลี้ยงครอบครัววันนี้ฝากชีวิตตัวลูกเป็นศิษย์สัก คน โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญศรีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมายโอมให้นากูงามคือดังพระแมนให้แขนกูงามดังพระนารายณ์ให้ฤทธิ์กูงามดังพระจันทร์ฉายสาวเมืองสวรรค์ยังอยู่บ่ได้เมื่อเห็นหน้ากู เออเออเออ เออ เออ วอนพ่อกวยช่วยดล ให้คนรักคนเมตตามีวาสนา โด่งดังกับเขา สักที ให้มีเงินมีทองมาหล่อเลี้ยงครอบครัววันนี้ฝากชีวิตตัวลูกเป็นศิษย์สัก คน อมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมายโอมให้นากูงามคือดังพระแมนให้แขนกูงามดังพระนารายณ์ให้ฤทธิ์กูงามดังพระจันทร์ฉายสาวเมืองสวรรค์ยังอยู่บ่ได้เมื่อเห็นหน้ากู สาวเมืองสวรรค์ยังอยู่บ่ได้ เมื่อเห็น หน้ากู
นนท์ครับผม เป็นไงครับผมผลงานของนนท์เมื่อกี้
เพลงนี้เข้าไปนี่แบบลูกคอนี่เหมือนขนมเลย
อ๋อ
<laughs> พอเขาร้องมาเรื่อยๆเขาเริ่มได้ดีฮะ ขึ้นได้ดีเริ่มต้นได้ดีแล้วก็จบได้ดีด้วยนะครับแล้วก็ผมชอบ riff ที่เป็น ad-lib อ่ะเขาก็ทำได้ดีแล้วก็มันก็จะมีเหมือนหลบเสียงบ้างอะไรบ้าง ในเพลงเนี้ยก็ถือว่าทำได้ดีครับ
ขอบคุณครับเชิญพี่แอนครับ
กลับดีนะคะเพลงนี้คือตั้งแต่เขาร้องมา ทั้งหมดชอบเพลงนี้
เพลงนี้คือเพลงโปรดสุดแล้ว
หลายๆวันที่ผ่านมา รู้สึกว่ามันทำไม่เหมือนเพลงที่เขาแกะใหม่อะ ร้องแล้วรู้สึกแบบ รู้สึกเพราะแล้วก็มีความเป็นแบบ คือเห็นภาพของนนท์ชัดเจนขึ้นแล้วก็ด้วยเสียงด้วยอะไรอย่างที่บอกคือแบบ มันลงตัวมากเลยกับเพลงนี้นะคะชื่นชอบมากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เชิญครูสลาครับ
พัฒนาการที่เห็นจากการร้องเพลงนี้ก็คือ เหมือนก้าวข้ามการร้องแข่งขัน ไปสู่การร้องในนามศิลปินคนหนึ่ง คือเวลาคนที่เป็นแฟนเพลงฟังนักร้องร้องนี่ นอกจากอยากฟังความถูกต้องความใช่และความไพเราะแล้วนี่เราก็อยากเห็นคนร้องมีความสุขด้วยนะ แต่ถ้านักร้องร้องในนามคนแข่งขันมันจะเห็นความกังวล เราก็พลอยเป็นทุกข์ตามไปด้วย <laughs> แต่กับเพลงนี้เนี่ยนนท์เหมือนว่าข้ามมาสู่พื้นที่ของร้องไปและมีความสุขไป นั่นมาจากความเชื่อมั่น ส่วนปัญหาที่อย่างที่พี่แตนท่านครูก็เห็นด้วยรู้ว่ามันจะมีการเร่งจังหวะไปเรื่อย แต่ครูไม่ได้มองว่าเป็นจุดอ่อน แต่มันเป็นอาการหนึ่งของคนไม่แม่นเนื้อ เท่านั้นเอง ถ้าวันหนึ่งเนื้อมันฝังมันฉ่ำกับมันแล้วเนี่ย อาการเหล่านั้นจะหายไป
พอไม่แม่นปุ๊บก็พยายามจะรีบให้มัน
พะวงตลอดมันท่องเนื้อแอบท่องเนื้อแล้วก็ทำให้หลุดจังหวะ ก็เป็นอาการหนึ่งเท่านั้นเพราะฉะนั้นก็ต้องอยู่กับเพลงให้เยอะขึ้น นนท์อาจจะเพิ่งเจอสถานการณ์แบบนี้ก็เข้าใจทุกอย่าง ซ้อมหนัก หนักแค่ไหนก็ไม่ดีเท่าซ้อมนานกับการร้องเพลง วันนี้ทำได้ดีครับ
ขอบคุณครับ
น้องห้องบ่เก่งเด้อเพลงอินดี้เพราะใจของน้องคนนี้เคมีมันเป็นหมอ ลำเกิดอยู่บ้านนอกชอบเพลงบ้านนาภาษางามงามเสียงโอละนอหมอลำห้องตามแบบบ่อายใคร ผู้สาวรุ่นใหม่ขายเพลงขายรูปอัปโหลดลงใน YouTube วิวผ่าน100 ล้านง่ายๆจังหวะร็อกใช้คำแรงๆผู้บ่าวชอบใจ ดัดเสียงพยัญชนะไทยจากไผ่พาใช้ จนเกลือ เฮ็ดน้ำบ่เป็นเด้อเรียกเธอว่าเชอว่าดี เสียงทอเป็นชอทุกทีมันเป็นอะไรที่ขีนหูลายเด้อ ภาษาพ่อคุณกำลังสิมุนพอวัยรุ่นเธอผู้สาวรถแห่อับจนปากเจอผู้บ่าวกับเพอน้ำเพนลายลาย ผู้สาวสายดงกะคงสำนีร้องเพลงลูกทุ่งจังสีถึงสิบ่จัวสาใจ ไผว่าเฉยเฉยสิยอมเฉยเฉยบ่แลน้ำไผ เต้นนานผู้เดียวก็ได้สิเฮ็ดจังใดน้องมันหมอลำ เฮ็ดน้ำบ่เป็นเด้อเรียกเธอว่าเชอว่าดี เสียงทอเป็นชอทุกทีมันเป็นอะไรที่กินหูหลายเด้อ ภาษาพ่อคุณกำลังสิมุนพอวัยรุ่นเพอ ผู้สาวรถแหบจนปากเจอผู้บ่าวกับเพอน้ำเพิ่นหลายหลาย ผู้สาวสายดงกะคงสำนีร้องเพลงลูกทุ่งจังเส ถึงสิบ่จัวสาใจ ไผว่าเฉยเฉยสิยอมเฉยเฉยบ่แลน้ำไผ เต้นนานผู้เดียวก็ได้สิเฮ็ดจังใดน้องมันหมอลำไผว่าเฉยเฉยสิยอมเฉยเฉยบ่แลน้ำไผ เต้นนานผู้เดียวก็ได้สิเฮ็ดจังใด น้องมันหมอ ลำ
พี่ชอบเนื้อเสียงตั้งแต่ที่แอ้มพูดแล้ว เด็กคนนี้มีเสียงที่มันมีอะไร หางเสียงเขามีแหบๆแล้วเขามันเหมือนใสอยู่อ่ะ
อืม อืม
มันมีพลังมีอะไรบางอย่างร้องเพลงเนี่ย มีส่วนที่ดีมากเลยนะมีส่วนที่ฟังแล้ว ต้องหันไปมองอะว่า เสียงนี้ทำได้ยังไงเสียงนี้มัน
อะไรวะนะอย่างเงี้ย
เจอมันมีแหบแล้วมันมีเหมือนเสียงขาดขาดอะไรบางอย่างซึ่ง ไม่ได้ตั้งใจหรือบางคนถ้าตั้งใจทำมันจะไม่ได้มันเป็นอย่างนี้ไม่เนียนนี่มันเป็นเสียงที่
ไม่เนียนไม่เนียน
ฟังแล้วต้องสะดุดหู พี่ชอบเสียงเรามากนะแล้ววิธีการร้อง จริงๆมันอาจจะยังไม่ได้ perfect 100% ในเรื่องของความสละสลวยแต่ฟังแล้วเพลินมากแล้วมันมีจุดที่สะดุดคือเฮ้ย มันเป็นจุดเด่นและจุดขาย คือน้ำเสียงที่แหบและขาดขาดอะไรมันดูจริงแล้วมันดู ไม่มีในท้องตลาดอย่างนี้ดีกว่า นะครับพี่ไทยเป็นกำลังใจให้ นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับเชิญพี่ผู้ครับ
คือจะบอกว่าถ้าเปรียบเทียบก็คือประโยคแรกมันดึงดูดเลยค่ะมันดึงดูดหูให้เราแบบเฮ้ยต้องฟังต่อใครร้องนะแล้วพอหันมาเป็นแอมร้องอยู่ก็อยากฟังต่อพอฟังต่อไปไอ้ลูกที่มันสอดแทรกระหว่างเพลงของแอมอีกอะไอ้เสียงที่มันแหบเสน่ห์โอ้ยมันไม่ใช่ทุกคนทำได้นะ มันแบบมันเหมือนจะตั้งใจแต่มันก็ไม่ตั้งใจอย่างที่พี่ไทยบอกอะแล้วมันกลายเป็นเอกลักษณ์ของแอมสมมุติถ้าวันหนึ่งออกอัลบั้มหรือเป็นศิลปินมันก็กลายเป็นเอกลักษณ์ของแอมไปเลยอะซึ่งมันดีมากๆพี่ก็เลยมีกลอนให้กับแอมเลยในวันนี้
โอ้จัดมา
เกิดมาเพื่อฆ่าสุนารี ขยี้เอิร์นเดอะสตาร์หักขาไทยธนาวุฒิแล้วมาหยุดให้ครูสลาปั้นซะเลยลูก ชอบมากชอบมากคือตอนนี้นะถ้าในหัวการมองการฟังตั้งแต่แรกไม่มีทิฏฐิเลยถ้าจะมีอะไรเดี๋ยวส่งให้ครูสลาต่อเลยก็แล้วกันค่ะ
ครับผ
ขอบคุณค่ะ
มเชิญคุณสลาครับ
วันนี้ร้องเพลงน้องมันหมอลำเนี่ยเป็นเวอร์ชั่นของน้องส้มพฤกษา จริงๆต้นฉบับเป็นมนแคนแก่นคูน อันนี้น้องส้มเขาอยากร้องและเขาก็ปรับเขาเรียกว่าแปลงเพศ <laughs> จากชายเป็นหญิงแค่นั้นเองนอกนั้นก็ร้องในแบบ อ้ายมันหมอลำ ซึ่งก็ถือว่าเลือกเพลงได้ตรงกับแก้วเสียง เพราะทุกคนได้ยินเสียงแอมก็ต้องชอบตรงกันว่าเสน่ห์เสียงแหบ แบบสิริพรแบบแม่อังคนางคุณชัยและต่ายอรไทยรวมอยู่ในนี้ ก็ลุ้นว่าจะพลาดหรือไม่พลาดเท่านั้นเอง แต่เพลงนี้ก็ถือว่าถ้ามี10ครูก็ว่าผ่านเลข9นะ ผ่านเลข9จุดอ่อนมีเล็กๆน้อยๆลูกคำควบกล้ำ คำว่าเพราะบางทีก็หลุดนะหรือลูกเอื้อนบางอย่างเช่น น่าจะมีลูกขยักบ้างเพื่อที่จะช่วยให้คำมันชัดก็ลืมไผว่าเฉยๆสิยอมเฉยๆบ่คิดน้ำไผ ไผว่าเฉยๆ ถ้าเราไม่ขยักเนี่ยมันจะทำให้มันไม่ไปกับจังหวะเท่าไหร่
ไผว่าเฉยเฉยสิยอมเฉยเฉยบ่แลน้ำไผ เป็นนานผู้เดียวก็ได้
ถ้ามีโอกาสร้องต่อไปก็เอาให้มันเป๊ะมากกว่านี้ แต่อย่างอื่นถือว่าเป็นอีกเพลงที่ร้องได้ดีครับชื่นชมครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ
ั บ
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.